สวัสดีครับอยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับคลิปนี้มาอยู่ที่ หน้าบ้านป๋าชาติเจริญทรัพย์นะครับเปิดตัวนะครับเปิดตัว ป๋าชาติเล่นใหญ่เล่นจัดเต็มนะครับป๋าชาติ จัดเต็มเลย นี่หน้าบ้านป๋าชาติเลยครับชาติเจริญทรัพย์นะครับ ก็ตัวแทนจำหน่ายนะครับ เปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการมากครับ ใครอยากได้แมคโครกับมาเบิ้ง หน้าบ้านป๋าชาติเจริญทรัพย์ได้เลยนะครับ เป็นของรุยกงครับรุยกง
อัญเชิญประธานขึ้นพิธีขึ้นสู่ยอดเสา ระวังเด้อระวังเด้อ
อ่ะประธานใหญ่
เจ้าเป็นคนมือไป มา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 
ได้เรียนไหมล่ะเจ้าภาพเนี่ย ยินดีกับป๋าชาตินะครับ แล้วก็ทีมงาน YouTube ทุกท่าน
70,000 บาทนะครับไม่ต้องดาว นะครับชำระงวดแรกรับรถไปใช้ได้เลยฮะหรือว่าสนใจเงื่อนไขใดนะฮะก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0613039577 นะครับผมก็ยังเป็นเซลล์อ้นคนเดิมนะครับถึงตำแหน่งจะเปลี่ยนไปนะฮะก็ขอให้ลูกค้า โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าอยากได้เงื่อนไขไหนพิเศษพิเศษนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะฮะแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ วันนี้ต้องขออภัยนะฮะที่ทำให้รถติดนะครับในช่วงเช้านะครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
กับเสียงนี้
ฟังเจ้าของ
ฟังเสียง
ฟังเจ้าของ
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
โอ้ยสดๆนะพี่น้องสดๆนะ
มื้อนี้วันเสาร์พี่น้องวันเสาร์เบิดมือเลย วันที่ 25 นะครับฤกษ์ดีแล้วก็ ฤกษ์ดียามดีพี่น้อง เราได้รถขุดมาโชว์ที่ บ้านกวดบุรีรัมย์ครับนะ เป็น3รุ่นนะครับ3รุ่นที่ ไม่ค่อยมีรถขุดนะครับที่โซนภาคอีสาน
เบิ่งการถือไม้
ศูนย์หรือว่า เอามาโชว์นะครับแต่นี่ถือว่าเป็นวิธีใหม่เลยครับเป็นหลิวกงครับหลิวกงไม่ใช่ลองกองนะบางคนขับรถผ่านเฮ้ย มันอ่านว่าอะไรเนี่ยลองกองหรือว่ารังศาสตร์ไม่ใช่นะครับเป็นหลิวกงภาษาจีนเนาะ หลิวกงนะครับ ไม่มีหอหีบเนาะไม่มีหอหีบนะหลิวกงก็ เป็นรถขุด ที่ มินิครับนี่เป็นมินินะเป็น 3.5 ตันที่ เปิดตัวครั้งแรกของโลกเป็นรุ่น F นะ 9035F นี่ ZTS เปิดตัวที่บ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับ ครั้งแรกหรือว่าที่แรกของโลกก็ว่าได้ครับนะเรามีประมาณ 20 คันสต็อกนะครับค่าตัวก็ไม่แรงนะครับถ้าซื้อ เดือนนี้เนาะเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้า
จริงๆซื้อสดลดได้อีกนะพี่
อ๋อซื้อสดลดได้อีกเนาะ
ครับผม
1,150,000
1,180,000ครับจากราคา125พี่
80,000 อ๋อแล้วเรา ดอกเบี้ยยังไง
เอาอย่างนี้ฮะดอกเบี้ยพิเศษนะฮะก็
พิเศษนะ
อยากได้ดอกเบี้ยไหนนะฮะโทรสอบถามเข้ามาได้เลยแต่เริ่มต้นที่5บาทหรืออยากได้3บาท3บาท50ก็จัดให้ได้ครับพี่
อ๋อฟรีดาวน์ช่วงนี้ฟรีดาวน์ได้ไหม
ผมเรียกว่าไม่ต้องดาวดีกว่าครับพี่ใช่ฮะ
ไม่ต้องดาวน์เนาะ หรือจะวาง100,000 200,000 50,000 30,000เรื่องของคุณได้หมดเนาะ
ได้หมดครับพี่
ได้หมดหรือว่ามีงานก็มาเอาไปใช้ได้
ใช่ครับพี่เอาไปลองใช้ก่อนนะครับ3วัน5วันนะครับ
ครับ ครับครับ
ต่อคิวพี่ทิศพิชาติ
ครับติดต่อได้ครับอยู่โซนบ้านกรวดมาดูได้ครับหรือว่า
ครับ
0982723752 หรือว่าจะเป็น8 ตันนะครับ8 ตันก็ใช้ ยันมาเหมือนกัน
ใช่ฮะ
ครับแล้วก็13 ตันนะ13 ตันอยู่ที่ประมาณ2,500,000 ใช้ครับ
2 ล้าน 5ครับพี่ใช่
ครับขมิ้นส่วน
พอราคาถล่มทลาย
8 ตันอยู่ที่1.8 ล้านเนาะ
ล้าน 8ลดให้300,000 ให้ส่วนลดพี่ชาติ 300,000
1.5 ล้าน อ๋อ ลดถึงเดือนไหนเนี่ย
เหลือล้าน 5
ถึงเดือนไหนเนี่ย
มีอยู่8คันสุดท้ายฮะ
อ๋อ8 คันนะ
หมดแล้วหมดเลยสำหรับ 8ตัน
8 คันคันละ1,500,000นะครับรุ่น8 ตันครับ8 ตันเอาไปใช้เคลียริ่งหรือว่ารับจ้างทั่วไปหรือว่าทำงานในสวนในไร่ได้หมดครับก็ ถือว่า เป็นอะไรที่ ไม่ค่อยเห็นนะครับหลิวกงมาที่โซนอีสานนะครับอ่ะก็ขอบคุณยูทูบเบอร์นะประมาณ10 ช่องไม่ว่าจะเป็นลำกรีนหรือว่าเสียดมหรือว่า เอ็กซ์คาเวเตอร์ครับแล้วก็ที่เด็ดเมืองไทยกันนิกาทรัค มิมล้อเหล็กแซมวิ่งนะครับก็รวมทั้งผมชาติเจริญทรัพย์นะครับที่ ให้เกียรติมาในงาน เปิดตัว รถขุดหลิวกงนะครับที่ถือว่าน้องใหม่ครับน้องใหม่ บางท่านอาจจะไม่รู้จักลองเอาไปใช้ดูครับนะอ้าวฝากกดติดตามเลยครับสวัสดีครับ
เอา